นี้ก็มีลูกค้า Ford นะฮะก็อย่างที่เห็นสูงขนาดนี้มีปัญหา โอเคพอเปลี่ยนล้อมาใหญ่ขนาดนี้ปุ๊บเนี่ยรถมีอาการอืดก็เลยแนะนำเป็น remap กับคันเร่งไฟฟ้านะฮะแล้วก็คันนี้ใส่ชุดท่อก็เป็น เจ ที ซี นะฮะ
ดีบอกดีไม่ดีบอกไม่ดีเลยนะพี่
อ่าแรงแรงกว่าเดิมเยอะครับ
เยอะเลยเหรอ
ครับ
แค่แตะแค่นี้รู้แล้วใช่ไหม
ครับครับ
ดึงดี
ครับมั่นใจ
ใช่ ดีกว่าเดิมไหมอันนี้ชัวร์นะ
ครับ ดีครับ
นี่ไม่ได้จ้างมารีวิวนะ บอกตามตรงนะเสียตังค์แล้วเนี่ย
สวัสดีครับอยู่กับอ้วนจูนเนอร์นะฮะวันนี้ก็มีลูกค้า Ford นะฮะก็อย่างที่เห็นสูงขนาดนี้มีปัญหาก็เบื้องต้นลูกค้าบอกว่าได้ทำการแปลงหน้ามาพอแปลงหน้าแล้วก็ทำล้อให้มันดูเข้ากับชุดหน้าชุดข้างชุดโป่งเข้านะพอเปลี่ยนเป็นล้อใหญ่ดูดูจากนี่ก็รู้แล้วว่าใหญ่มากเกินเอวผมนะ ถ้าผมนั่งยองๆอ่ะถ้าเกินแต่ถ้ายืนอ่ะอาจจะพอดีกันโอเคพอเปลี่ยนล้อมาใหญ่ขนาดนี้ปุ๊บเนี่ยรถมีอาการอืดก็เลยให้แนะนำว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง เบื้องต้นผมก็ดูรถแล้วโอ้โหแม่งแม่งใหญ่จริงแม่งสวยด้วยอันนี้ให้ดูก่อนแล้วกันถือว่าป้ายยาแล้วกัน แม่งดูดีอะผมก็เรียกรายละเอียดไม่ถูกอะไอ้เจ๋งมันรู้อยู่ เดี๋ยวอาจจะให้เจ๋งรีวิวซ้ำอีกทีหนึ่งแต่ผมมองแล้วว่า แม่งดูดุดันจริงแต่ปัญหาคือล้อแม่งใหญ่เกินไป แล้วก็รถเนี่ยเครื่องแค่ สองพันสองร้อย เองเป็นเกียร์ออโต้อีกต่างหาก แล้วไม่ใช่ขับสี่ด้วยประเด็นน่ะไปขับสอง แม่งสุดยอดมาก ก็รถมีอาการอืดอืดจริงครับใส่ล้อขนาดนี้ก็อืดไม่ต้องล้อขนาดนี้หรอกแค่รถเดิมๆให้ล้อมาเนี่ยเราไปเพิ่มหน้าสัมผัสจากเท่านี้เป็นเท่านี้ก็อืดลงแล้วแต่เราจะได้สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือเรื่องการเกาะถนนอะไรแบบนี้การ ยึดติดกับถนนอะไรแบบนี้คราวนี้ปกติที่เราไปเปลี่ยนล้อกันเนี่ยล้อสิบแปดแล้วไปเปลี่ยนความกว้างมากขึ้นอย่างเงี้ยโอเคมันก็ได้การเกาะถนนมากขึ้นแต่รถก็ต้องอืดขึ้น แต่คันนี้ทั้งกว้างมาขนาดนี้เลยแล้วอ้วนขึ้นขนาดนี้อีก มันก็จะอืดมากก็เลยแนะนำเป็น remap กับคันเร่งไฟฟ้านะฮะแล้วก็คันนี้ใส่ชุดท่อ ด้วยนี่ ก็เป็น เจ ที ซี นะฮะ หล่อๆครับสเปคจากอ้วนจูเนอร์นะฮะจะไม่เหมือน เจ ที ซี ทั่วไปเพราะว่าผมได้คุยกับผู้ผลิตแล้วก็ มีหม้อพักสเปคของตัวเองอะแหละของ เจ ที ซี แหละแต่ผมเลือกสเปคไง ว่าผมใช้สไตล์ไหนอะไรแบบนี้อะ เปิดให้ดูเลยไม่มีอะไรมีคันเร่งไฟฟ้านี่ติดไปยังวะ อยู่ตรงไหนอะ ตรงเกียร์มองลงไปอ่ะ อ๋อโอเคมีคันเร่งไฟฟ้าก็เดี๋ยวให้เจ๋งพาไปลองอีกทีนึงเดี๋ยวผมต้องไปทำภารกิจนะฮะไปรับลูกถึงเวลาแล้วจูนเสร็จเรียบร้อยเจ๋งลองแล้วรอบนึงโอเคแต่ว่าเดี๋ยวจะให้เจ๋งพาลูกค้าไปลองแต่ว่าได้ข่าวมาว่าลูกค้าไม่ได้มารับเอง ให้พี่ที่เขารับแปลงหน้าเนี่ยแปลงชุดโป่งอะไรพวกนี้มารับให้ ก็เลยเดี๋ยวอาจจะให้เจ๋งสัมภาษณ์พี่เขาแล้วกันว่าแปลงแบบนี้งบเท่าไหร่อะไรแบบนี้อ่าจะได้มีความรู้กันในคลิปนี้ด้วยว่าโอเคทำแบบนี้พี่เขาหมดเยอะไหมแล้วก็จากที่พี่เคยแปลงไปรถมันอืดขึ้นจริงแล้วทำจากเราไปวันนี้ดีขึ้นไหมอ่าเดี๋ยวอันนั้นไปคุยกับเจ๋งอีกทีหนึ่งแต่ว่าระหว่างนี้เราไปพัก ชมสิ่งที่น่าสนใจก่อน
โอเคนะฮะก็ตอนนี้ผมได้มาอยู่กับเจ้า Ford Ranger Wildtrak นะฮะตัวนี้เป็น Wildtrak ต้องบอกก่อน ไม่ใช่ตัว Raptor แต่ได้ทำการแปลงเป็นตัว Raptor ทั้งล้อทั้งช่วงล่าง ทั้ง body โคตรหล่อ แล้วเดี๋ยวนี้ผมจะพาไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านที่เขาแปลง Ford ตัวเนี้ย แล้วเดี๋ยวจะถามราคาให้ท่านผู้ชมดูว่า จากรถเดิมๆเนี่ยมาสภาพเนี้ย ต้องใช้เงินเท่าไหร่ใช้งบเท่าไหร่ และใช้เวลาในการทำกี่วัน โอเคนะฮะเดี๋ยวเชิญพี่เขาหน่อยนะพี่ โอเค เดี๋ยวพี่แนะนำตัวก่อน
ครับสวัสดีครับ อ่าผมเจ้าของร้านภูคาออฟโรดครับ
อยู่แถวไหนพี่ร้าน
ลำลูกกาคลองแปดครับ
โอ้ลำกลางแปดอ่าคันนี้เดิมๆลูกค้าเขามาสภาพไหน
อ่ารถเดิมๆเลยครับ
เดิมสนิทเลย
ครับเดิมเลย
อ่าแล้วได้ทำได้ทำอะไรไปบ้างพี่แปลงอะไรไปบ้าง
อืม wide body อ่า
Wide body
wide body พวกไฟวันนี้แปลงใหม่เป็นเป็นหน้าของของเมืองนอกนะครับ
อ๋อเป็นตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์
อ่าเอฟ หนึ่งห้าศูนย์ สองพันยี่สิบสาม ก็ราคาก็
อ่า
ประมาณสองแสนสองเฉพาะ body นะครับ
เฉพาะ body กับไฟ
ครับครับสองแสนสองครับ
สองแสนสอง เอาเรื่องนะเฉพาะ body กับไฟ
ก็รวม รวมรวมทั้งหมดนี่ ทั้งช่วงล่างล้อยางน่าจะตกอยู่สี่ถึงห้าแสน
สี่ถึงห้าแสนแล้วล้อล้อเป็นเป็นของอะไรพี่
ของ
อันนี้พี่หาให้เขาเองใช่ปะ
อันนี้ลูกค้าหามาเองแต่ยางยางผมหาให้ยางจะเป็นของแอม
อ๋อ อันนี้ขอบเท่าไหร่พี่
ขอบยี่สิบสี่ครับยางสามสิบแปด
ขอบ ขอบยี่สิบสี่อืดด้วยเครื่องสองจุดสอง
ใช่ครับสองจุดสอง
หนักขึ้นกว่าเดิมด้วย
หนักครับ
ก็คือถ้าสองแสนสองนี่ก็คือรวมมีฝาด้วยใช่ไหม
สองแสนสองใช่ใช่ครับ
แล้วกระจกอะพี่กระจกข้างด้วยปะ
กระจกที่ลูกค้าซื้อมาเองครับ
มา โอ้ซื้อมาเอง
มันมันจะมีแก้มด้านหลังด้วยนะครับ ครอบครอบกระบะ
อ๋อก็อันนี้
ครับตัวนี้ครับ
โอเคอัน อันนี้เป็นเป็นเอาไอ
ครอบกับกระบะเดิม
อ๋อเอาของแต่งมาแปะเลย
ใช่ใช่
ก็เป็นของตัวนอกเหมือนกันหรือว่า
ครับครับทรงของเมืองนอกนะครับ
แต่เราสร้างเองเหรอหรือหรือหรือ
เอ่อเป็นงานเอ่อถ้าถ้าเป็น body จะมาทาง เอส เค Body Kit
อืม
แต่ทางร้านผมจะเป็นยกสูงพวกกันชนอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อโอเคก็ของก็คือของพี่มีหมดอ่ะอยากทำอะไรก็ทำได้หมดเลย
ครับสติกเกอร์ได้หมดครับสติกเกอร์ก็
อ๋ออันนี้ก็อันนี้ก็ทำเอง
ของ The Dark Sticker ครับอ๋อก็ จะเป็นทีมทีมเดียวกันนะครับ
แล้วไอ้ตัวรถอะพี่ wrap สีหรือว่าหรือว่าพ่น
ตัวนี้พ่นทั้งคันเลยครับ
โอ้พ่นทั้งคันเลยแพงไหมสีตัวนี้มีสีด้านด้วย
ก็ เพราะถ้าเป็น body เขาจะทำเฉพาะชิ้นงาน
อ่า
แต่ถ้าเราจะทำเพิ่มคือท่อนกลางนี่เนาะ
อืมใช่
ก็อาจจะเพิ่มประมาณสามหมื่นห้าครับ
อืม
จากสองแสนสองนะครับ
ก็ถือว่าพออยู่ในราคาที่พอรับได้
ครับครับ
โอเคแล้วช่วงช่วงล่างพวกเนี้ยพี่ทำเองหรือไปสั่งมาใช่ไหมหรือว่าลูก่ค้าทำมาก่อน
เอ อ ช่วงล่างผมสั่งมาแต่ติดตั้งที่ร้านผม
อ๋อติดตั้งเองแต่แค่สั่งเป็นของพวก Profender มาแล้วก็ชุดยกอะไรพวกนี้นะ
อ่าใช่ครับ
อืม
ก็ช่วงล่างจะยกแปดนิ้วนะครับอ่าแปดนิ้ว
โอ้ยกแปดนิ้ว
ครับ
ไม่งั้นยางมันติด
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ปาดปาดจนเยอะแล้วนะครับ <laughs>
อ๋อนี่ปาด <laughs> นี่นี่มีรอยปาดอยู่วันนี้ต้องเก็บรายละเอียดให้เขาอีกทีใช่ไหมเนี่ย
เอ่ออันนี้เขาจะไปเปลี่ยนเป็นบันไดแต่งอยู่แต่ยังไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อที่เป็นออโต้นะที่เปิดประตูแล้วร่วงลงอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าจะเอาเป็นเหล็กมากกว่า
อ๋อ <laughs> โหแต่แต่ทรงแต่ทรงอเมริกามันน่าจะเป็นแบบว่า ออโต้นะเปิดเปิดแล้วสไลด์ลงมา
ครับ
แล้วช่วงล่างแพงไหมพี่พวกโช้คพวกอะไรพวกเนี้ยพวกรวมยกอ่ะ
ถ้า ยกประมาณนี้ เอ่อชุดยกโช้ค บวกค่าแรงก็น่าจะอยู่ประมาณแสนสาม
อืม แสนสามเฉพาะช่วงล่าง
ใช่ครับ
คนเล่นดูไว้นะอ่าเล่นอย่างเดียวไม่พอตังค์ต้องถึงด้วย
หรือจะเป็นโช้คเดิมก็ได้ฮะโช้คเดิมก็งบก็จะอยู่ที่ขับสองก็จะอยู่ที่ประมาณเก้าหมื่นกว่าบาท
โอ้โหแต่เพิ่มอีกไม่กี่หมื่นอ่ะมันก็ได้มันก็ได้อืม
ครับอาจจะรวมล้อยางแต่ถ้า ไม่รวมล้อยางงบอยู่ที่สามสี่หมื่นเอง
อืมแต่ช่วงแต่ไอ้ handling มันก็ไม่ได้เนาะ
ครับ
ใช่มันก็ต้องมีโยนมีอะไรบ้างแล้วหลังจากทำเสร็จอ่ะพี่ก็เป็นคนขี่มาลองใช่ไหม
ใช่ครับ
มันอืดใช่ไหม
ก็ปกติน้ำหนักยางมันเยอะครับต้องอืดอยู่แล้ว
ใช่ <laughs> ก็เดี๋ยวจะพาพี่ไปลองเดี๋ยวเนี้ยให้พี่ขับเลยเพราะว่าเมื่อกี้ผมไปลองมาเรียบร้อยแล้ว โอเคเดี๋ยวเรา ไปในรถกันเลยดีกว่าไปตากล้องโอเคเดี๋ยวพี่ขับเลยโอเคนะตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาอยู่บนรถ Ford Ranger เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวให้พี่เขาเป็นคนเป็นคนลองเองเลย เพราะว่าตอนขับพี่เขาขับมา แต่แม่งสูงจัดเลย ดีบอกดีไม่ดีบอกไม่ดีเลยนะพี่
อ่าแรงแรงกว่าเดิมเยอะครับ
<laughs> เยอะเลยเหรอ
ครับ
<laughs> แค่แต่แค่นี้รู้แล้วใช่ไหม
ครับครับ ตอนมาจะ อืดๆหน่อยรอบรอบไม่ไว
รอบมันไม่ฟาดอย่างเงี้ยเนาะ
ครับครับรอบมันมาช้า
อืม ขี่ง่ายไหม
ครับ ลงไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ตรงตรงไปเลยลองเหยียบลองเร่งแซงดู ได้ไหม
ครับ
แต่จริงๆแล้วรถพวกนี้เขาไม่ขี่กันเร็วอยู่แล้วเขาเอาไว้เร่งออกตัวอะไรพวกนี้ให้มันไม่เหนื่อย
ใช่ครับก็ ครับ
แล้วเขาก็ขับกันหล่อๆแต่เฟี้ยวนะผมยังชอบเลยแต่แม่งโหยมันทำ ค่าใช้จ่ายมันสูงกันนะ <laughs> ใช้ระยะเวลาในการทำกี่วันพี่ชุดเนี้ย
ถ้าเป็นยกสูงก็ เอ่อยกสูงอย่างเดียวก็ประมาณสามวันนะครับ
โอ้ไวเหมือนกันนะ
สามวันถ้าของเราพร้อมเนาะ
อ่าอ่า
ล้อยางโช้คอะไรเราพร้อมประมาณสามวันแต่
อืม
ทำ body ก็รอประมาณเป็นเดือนนะครับ
อืม
ช้าตรง body ครับ
งานละเอียดเนาะมันมันต้องใช้เวลาหน่อย เดี๋ยวตรงไปนู่นเลยพี่ ขากลับทางน่าจะโล่งกว่า แต่นี่เร่งแซงก็ดีขึ้นปกติ
ดีครับรอบมาไวครับ
เห็นได้ชัดเลยเนาะ
ครับ
แม่งน่าจะกินน้ำมันน่าดูอะโอ้แต่ระดับนี้เขาทำระดับนี้เขาคงไม่ซีเรียสเรื่องน้ำมันแล้วล่ะเนาะ
ครับ แปดโลลิตร
<laughs> แม่งพอๆกับ วี หก เลยนะ พอๆ Raptor วี หก เลยนะ แล้วลูกค้าเขาอยู่แถวไหนพี่
ลูกค้าอยู่เพชรบุรีครับ
อืมแล้วนี้เราต้องส่งรถไปหรือว่าเขาจะขึ้นมารับ
ลูกค้าตอนนี้รออยู่ที่ร้านผมแล้ว
<laughs> ไม่มาด้วย
ครับ
แต่แต่บอกลูกค้าไปแล้วใช่ไหมว่าว่าเอารถมาเอ้ยมารับรถ
อ๋อบอกบอกแล้วครับ
คนละเรื่องเลยนะเร่งแซงอันนี้ผมเปิดผมใส่คันเร่งไฟฟ้าไว้ด้วยแต่ตอนนี้เปิดแค่เบอร์หนึ่งอยู่
ครับ
เดี๋ยวถึงร้านเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการปรับเปลี่ยนโหมดอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวกลับรถข้างหน้าพี่
นี่นะครับ
ใช่ โอ้รถรถรถเยอะ รอบที่ผมมาลอง <coughs> รถมันยังไม่เยอะไงอยู่เลนสองเลยอยู่ <laughs> ไม่งั้นมันกลับไม่พ้น
อันนี้น่าจะถอยนะ
ใช่พี่ต้องถอย <laughs> ถอยถอย
ถอยพี่ต้องปีน
<laughs> จริงๆแล้วก็ปีนได้นะ <laughs> ดึงดึงดึงดี
ครับ ทันใจ
<laughs> ใช่ ของเก่าไม่ได้อย่างนี้แน่นอน ตอนตอนขามา แต่คนส่วนใหญ่อะเขาจะมองว่ารถสูงแล้วล้อโตๆอย่างเงี้ยแม่งขับยาก จริงๆก็ยากอะแหละ
ยาก
แต่
มุมมุมมองเนาะ
ใช่ใช่ยากมองแต่มันแต่ถ้าเรา เหมือนแบบว่ามีมี เขาเรียกว่าอะไรมีความเคยชินอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยก็ก็น่าจะได้ แต่ของพี่น่าจะชินแล้วแหละเพราะว่าทำแต่แนวนี้มาตลอด
ครับ
เปิดมากี่ปีแล้วพี่ที่ร้าน
เริ่มทำน่าจะห้าปีแล้วครับ
อืม
ห้าปี
โอ้โหเฟี้ยวเลยนะสภาพนี้ แต่หลังจากคลิปนี้ออกไปน่าจะลูกค้าน่าจะไปเยอะอยู่ <laughs> เหมือนค่าพี่เขาทางอ้อมอ่ะ <laughs> แต่ลูกน้องพร้อม
เอ่อผมทำกันสองคนครับ
อืมโห
สองคนงานไวเหมือนกันนะเนี่ยพี่
สองคนกับผมนะครับ
ใช่เหรอ
แต่ ผมผมจะนัดมาทีละคัน คันสองคัน
โอ้ไม่แล้วทำสองคนได้สภาพนี้ถือว่า โอ้ยเอาเรื่องเลยนะ
อ๋อแต่แต่ทาง body จะเป็นร้านอีกที่หนึ่งคือเป็นทีมเดียวกันเนี่ยแหละครับ
อ่า ใช่ก็คือเรารับจบให้หมดอ่ะใช่ไหม
อ่า ลูกค้าไม่ไม่สะดวกก็ ส่งให้ประมาณครับ
อืมอืมอืมก็คือทำให้ได้ อยากให้อยากให้อยากได้อะไรตรงไหนก็คือจัดให้ได้หมด ขอแค่มีตังค์ขอแค่ตังค์ <laughs> ดีกว่าเดิมไหมอันนี้ชัวร์นะ
ครับ ดีครับ
<laughs> ไม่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 ได้จ้างมารีวิวนะ <laughs> บอกตามตรงนะเสียตังค์แล้วเนี่ย
รถรถผมก็ใส่แต่คันเร่งอย่างเดียว
อืม ไม่ได้เอาแรงใช่ไหม
ครับแต่มันมันรอบมันก็ไวอยู่เนาะ
มันได้ช่วงต้นนะ
ครับ
<laughs> แต่นี้มันจะมีต้นกลางท้ายอะไรพวกนี้ ปลดความเร็วให้ด้วยนะ ปกติตอนนี้ล็อกอยู่ร้อยแปดสิบพี่วันปลดเป็นสองร้อย ไม่รู้จะขี่ถึงหรือเปล่า
อ๋อ
<laughs> อ่าคันเร่ง
ครับ
ผมจะเก็บไว้ให้ตรงนี้
อ๋อครับ
นะ หยิบขึ้นมาปุ๊บนี่มันไอ้กดอะกดตรงด้านล่างเนี่ยกดตรงนี้เห็นไหม เนี่ย
ครับมีปุ่มข้างล่างอยู่ครับ
ใช่เนี่ยกดตรงนี้ได้เลยเนี่ยตรงที่มันเป็นตัวหนังสือนะพี่
ครับครับ
ใช่ กดหนึ่งทีก็เท่ากับเปลี่ยนโหมดเดี๋ยวผมบอกแต่โหมดศูนย์เลยอันนี้ไฟไม่ติดถ้าไฟไม่กระพริบอ่ะมันก็คือเบอร์ศูนย์ก็คือปิดอยู่
เบอร์ศูนย์ศูนย์ใช่ไหมครับ
ใช่แต่ถ้ากดหนึ่งที
หนึ่งที
ไฟมันจะกระพริบกระพริบหนึ่งทีแล้วก็หยุดหนึ่งทีแล้วก็หยุดอันนี้คือคันเร่งไฟฟ้าเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งครับ
อ่าถ้าเบอร์หนึ่งไม่พออยากอยากให้พุ่งอีกก็
กด ย้ำอีกที
กดอีกทีหนึ่ง
เป็นสอง
อ่าอันนี้มันจะสองทีติดกันเห็นไหม
ครับ
อ่าถ้าเบอร์สองไม่พอก็กดอีกทีหนึ่ง
สาม
อ่าสามติดกันสามทีติดกัน กดอีกทีหนึ่งก็ปิด
อ๋อมีสาม step ใช่ไหมครับ
ใช่แต่เดี๋ยวผมเปิดเบอร์หนึ่งไว้ให้ก่อน
ครับ
แล้วก็ให้ลูกค้าเขาลองใช้ดูว่าว่าพอไหมถ้าเขาไม่พอก็ให้เขาปรับเพิ่ม
ได้ ครับ
ใช่แต่จริงๆแล้ว remap อย่างเดียวที่ผมไปลองเมื่อกี้มันก็มันก็กระฉับกระเฉงขึ้นเยอะแล้วแต่กลัวไม่พอเพราะว่าลูกล้อมันหนักไงลูกค้าเขาทักมาย้ำในเพจว่าขอให้พุ่งๆเลย ก็ก็เลยจัดให้ <laughs> โอเคเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวอ๋ออันนี้ น้องคิดตังไปยังพี่
อ๋อเรียบร้อยโอนเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคเรียบร้อยเนาะ
ครับ
ก็อันนี้ยังไม่ได้ดับเครื่องก็เดี๋ยวพี่กลับได้เลยโอเคก็ยังไงก็ฝากร้านพี่เขาไว้ด้วยครับร้านอะไรนะพี่ขออีกที
อ๋อ ภูขาออฟโรดครับ
ภูขาวรถลำลูกกาคลองแปด
ใช่ครับ
โอเคถ้าอ่ามีช่องทางอะไรต่อไหม Facebook อะไรพวกนี้
Facebook ก็มีของ เอ็น อีเอ่อเนวังสารนะครับ
อืม โอเค แล้วเบอร์โทรพี่
ศูนย์เก้าห้าห้าสามแปดหกแปดเก้าหก
โอเคครับ ถ้าใครสนใจนะฮะ อยากทำรถออฟโรดนะ wide body ตีโป่ง กับฝากระโปรงยกขึ้นสูงแค่ไหนสูงเป็นเมตร พี่เขาก็ทำให้ได้นะฮะ โอเค ก็วันนี้ลากันไปก่อนนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวจะเอาอะไรทีเด็ดทีเด็ดมาให้ดูเพราะเผื่อคลิปนี้ออกเผื่อก็อาจจะมีพวกออฟโรดมาเยอะขึ้น กูก็ต้องขี่ระวังขึ้น เพราะว่ารถมันใหญ่ขึ้น โอเคนะ งั้นลาไปก่อนคลิปนี้ไง ขอบคุณนะขอบคุณด้วยไหมนะขอบคุณครับ
ครับครับครับ